แบงค์เฉย
อืมรถควันขึ้นแล้ว
ไปร้านซ่อมพี่
ร้านซ่อม
ใช่ใกล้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 
ไหน ไหนเองบอกมีที่ซ่อมห้าอัน
นี่ไงผมกำลังขับไปซื้อที่ซ่อมห้าอัน
อ๋อ
ผมชอบติดทีละห้าเลยพี่
โอ้ยโดนปล้นทีเสียดายแย่
2,000เงินนะ
ใช่
พี่ผม mark ผิดนะเลี้ยวซ้ายนะ ซ้ายพี่ อุ้ยพี่กลับไปก่อนลืมกดตังค์ อุ้ยรถใครอ่ะขับพอแบงไหนเลย
อะไรของเอง อะไรของเองวะเนี่ย
ขอโทษครับ ไปกระลาดก็ได้เดี๋ยวไปดูนายกด้วยเผื่อเขาไอ้นั่นเสร็จไง
โอ้โหดราม่าอีกนานดราม่าอีกนานเจ้าพี่
เลี้ยวซ้าย ตู้ ATM อยู่ทางอ๋อ
อืม
ลงรถสิพี่ลงรถ พี่
อ้าวเองมีที่ซ่อมอยู่เหรอ
อุ้ยผมลืมยังไม่ซื้อ
โอ้อะไรของเองวะเนี่ย
พี่เมนเก็บเยอะขนาดไหนเนี่ย ขยันขนาดนี้
อืม โอ้โหขยันอะไรยังเซ็งของหายอยู่เนี่ย เพชร7 เม็ดไปแล้วอ่ะ
เฮ็ด7เม็ด
ทองแดงเออทองแดงอีก40แฮมเบอร์เกอร์อีก40กว่าชิ้นเนี่ยรอนายกอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีงานไม่มีอะไรจะทำและเซ็ง
ยังไงก็ได้คืนแต่ว่าเขาก็โดนแบงค์เขาโดนเด้งเลยไงใช่ไหมล่ะ
อืมขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ ขอให้พี่ได้ของคืนก่อน
ยังไงก็ได้คืนเขามีกฎใหม่มาไง
ใช่แต่ก็ยังไม่ได้ไง
พี่กระโดดหน่อย
โอ้เห็นยัง
ไม่ทันน้องหรอกพี่
โด ขายปูหมดน่าจะไอ้นั่นแหละ น่าจะนายกเสร็จดราม่าพอดี ไปหาคนขายปู
แป๊บนึงนะใช่ปั๊มน้ำมันที่ผม mark ไว้ไหมใช่ ช่วงนี้ผมเห็นคนวิ่งขายยา บ่อยมากเลย แต่น่าขายน่าขายมากเลยเพราะว่าตำรวจดราม่าอยู่กับนายก
อืม นี่ไงเลี้ยวใช่ใช่ใช่ไปโพใบไหม
ไปไหมล่ะ
ไปไปแล้ว
ไปสิ ไม่ใช่
นี่ก็ได้นะคนเยอะอยู่นะ
อะไรคนเยอะ
ไอ้ตรงเมื่อกี้อะทางซ้ายอ่ะไอ้ที่เองเลี้ยวจะเข้าไปเนี่ยคนเยอะอยู่นะ
ตรงไหนอะ
ตรงไปเลย จอดข้างหน้าจอดตรงคนพิการเออเนี่ยตรงเนี้ยแหละจอด นี่เองเป็นปะเนี่ย
Not that I'm impressed by that shit, but that car's alright. It's kinda cool. Kind of. Mellow out! I chilled out about personal space and stuff, but you can't just walk into me.
นี่ตรงนี้วิ่งมา
Hey, pendejo, don't push me.
Oh, pardon me. Who cares?
Whatevs.
อะไรวะทำไมกูขายไม่ได้วะเนี่ย
อ่าพี่ แป๊บนึงนะมันมีปั๊มน้ำมันอยู่อ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
มาเองลงเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่ปั๊มที่เราไปเติมอ่ะ
เออนั่นแหละเองลงดิ ตรงไปเลี้ยวขวาก็เจอแล้ว เนี่ยปั๊มเนี้ยไม่เหรอ
นู่นไงคนเดินเต็มเลยนู่น
จอดไหนอะ
อ่าไป
มาเองขับดิ นี่ไงวิ่งจ็อกกิ้งเต็มเลย น้องสาว เอาปูผัดผงกะหรี่ไหมน้อง เอาไป วนวนวน
That's a nice car. You must be really secure.
เอา
Excuse me? Who cares?
มันด่าพี่อะบัตเตอร์ฟากอะ
ตรงข้ามตรงข้ามทางขวาไป เออตรงข้ามนี่เออไป
Easy, jerk off. What a
I didn't say you were white trash. I said your nails were white trash.
ต้องบอกทหารที่รับพี่ซะละ
ไหนไหนไหน อ๋อไอฮอลลีวูดอะเหรอ
ไม่ใช่ที่ว่าเขาแสดงหนังกันอะ
มีคนเยอะเหรอ
ผมในโรงงานก็เยอะแล้วก็เดิน ตามถนนก็เยอะ
เหรอวะ
ผมไปขายยาแถวนั้นแหละ
พี่ก็เคยไปขายยาแถวนี้อยู่ ขายให้ยามอะเอาทุกคนเลยพวกยามอะ
โอ้ผมไม่กล้าขายยาแบบพี่เขาไอ้นั่น
เนี่ย เดี๋ยวปืนยิง
ใช่ใช่
เอ้าเองไม่เข้าไปอะ เป็นยังไงข้างหน้าสองคนพอดีเลยจอดจอดจอด ขายให้ยามด้วย
Oh, fuck!
อ้าวมาด่าเองอะ
ด่าพี่
ด่าเองแหละ อย่าอย่าเลยไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่าถอยเถอะ เฮ้ยนี่ไงผู้หญิงผู้หญิง
That car's a beaut.
คนสวย
I know.
เดี๋ยวเพิ่งขายไปขายผู้หญิงดิ
You stupid cocksucker! How do you walk right into me? I told you to back out.
เฮ้ยมันจะ ยิงพี่แล้วมันจะยิงพี่แล้วไปเร็ว ที่ไหนอีก
คงฮันมาเด็ดแล้วพี่
มีไม้เด็ดอีกเหรอ
ใช่
จะมีอีกเหรอ
หวังว่าพี่เคยไปที่นี่นะไปบ่อยหลายๆใช่ไหม
ที่ไหนวะ
แถวสนามบินไง
มีคนด้วยเหรอ
โอ้พี่เต็มเลยอะ
เอ้าเหรอ
เขาเดินนั่นที่ว่าเป็นโดมที่ว่าตามฟุตบาทอะยังไง สองคน สองคนก็เอา
เออลง
That's fucking rude, asshole. What a sexy car. I tried.
โอ้ย
ทำร้ายผู้หญิงเลย ไม่แมนเลย
<laughs> พี่วิ่งแรงไปหน่อยตัวพี่มันในนั่นไง พอดีเนี่ยกล้ามเนื้อพี่เยอะไงพี่เลยชนผู้หญิงกระเด็น
กล้ามเนื้อส่วนบนหรือส่วนล่าง
ทั้งตัวเลยโดยเฉพาะไอ้ตรงกลางอะ แข่งโป๊กอะบอกเลย
แข่งตอนไหนอะ
เหล็กอะ
ตอนเห็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ใช่ดูได้ไงวะ
เหลืองนี่หว่าพี่
<laughs> บ้าเขาเรียกขุดทองเรียกให้ถูกสิ ทำไมจะเซลฟี่เหรอจ๊ะ โม่มันไม่เซลฟี่อะพี่คนนี้คนนี้น่ารักคนนี้น่ารัก ไอเอายาเปล่า มันไม่เอาอ่ะ
Oh, come on!
พี่ให้ผมมากี่ถุงอะ
40เท่าไหร่วะ
เท่ากันกับพี่ไหมแบบว่าจะได้แข่งกันอะไรประมาณนี้ใครหมดก่อนอะ
เอ้ยไงก็เอาให้เท่ากันบาลับลงก็เดี๋ยวหยุดโอ้ย หยุดก่อน
จะลงทำไม
ก็จะให้เท่าเท่ากันไงมาเริ่มใหม่เลย เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เองมีตอนนี้เองมีเท่าไหร่
เหลือ25พี่
25ใช่ไหมตอนนี้พี่มี43
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้เองมีเท่าไหร่ เอามาให้พี่เอามาให้พี่อันหนึ่ง
ผมมี36เอาให้พี่อันหนึ่งยังไง
ใช่ใช่เอามาให้พี่อันหนึ่ง พี่จะได้มี34ไม่ใช่เอาเงิน
เงินที่ขายได้อันนั้นไง
โอเคแล้วก็เอาของกอรี่มา
อันหนึ่งจะเท่ากันใช่ไหม
หนึ่งอัน เฮ้ยเดี๋ยวเองต้องไปขายเอ้ยเอามาสองอันก็ได้เดี๋ยวพี่ต้องขายก่อนคนหนึ่งให้ได้ก่อนอ่ะแล้วมันจะเท่ากัน
โอเค แค่ขายออกซองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาที่ขายไหม ตอนนี้พี่มี35เองมี34ใช่ไหม
ใช่
เอออันหนึ่งเองต้องให้มันขายไปก่อน นี่คนนี้คนนี้เดี๋ยวพี่ขายเอง โอเค34เท่ากันแล้วป่ะ
รัดเข็มขัดด้วยนะ
โอเค เอ้ยเมื่อกี้ฝ่าไฟแดงแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ลงไปข้างล่างไหมเหรอจะไปสนามบินอะ ถอยถอยถอย
แป๊บหนึ่งนะ
ถอยหลัง และลงไป ถูกแล้วทางลงอะไร เอ็งจะวนไปไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเอ็งอ้อมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าตอนผมมาซื้อปืนมันไม่เหมือนกันอะ อ๋อ
โอ้ย
บอกเห็นแล้วเห็นไหมพี่ผมขับรถต้องพกที่ซ่อนไว้เยอะ
ไม่เองต้องพกสัก100 อันแล้วถ้าเกิดขับสภาพเนี่ย
5 อันต่อวันไม่อยู่กับผมอะ
พี่ก็ว่างั้น
เข้าเมืองทีไรต้อง5 อันนะ
พี่ให้10เลยสำหรับเองอ่ะ
ผมว่าจะลงสมัครพี่สนใจไหม
ขี้เกียจเสียเงินฟรี
นี่ไงตรงนี้แหละคนยืนเพียบเลย แต่ตอนนี้ไปไหนอะ อ๋อเดี๋ยวผมดูเวลา ตอนนี้มัน5 โมงแล้วไงคนจะหมดแล้วพี่คนจะมาช่วงเช้าเต็มเลย ข้างล่างก็เยอะ คนเดิน เออ คนเดินเกลื่อนเลยพี่ตรงนี้
โอ้ย กินน้ำมา พี่ไม่เห็นสักตัวเลย
ไม่มันเย็นแล้วไง
นี่ไงนี่ไงคนหนึ่งไอ้เหี้ยอย่างเราเจอคนหนึ่งแล้วไป
มันเย็นแล้ว
ลงลงลงกดโอ้ย ขอโทษ ขอโทษ คือพี่ไปเปิดประตูชนเฉยๆอ่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยเองก็เห็นใช่ไหมว่ามันมาขวางทางประตูพี่
มันเย็นแล้วพี่เราต้องมาช่วงเช้าผมไม่ได้ดูเวลา
<laughs> แล้วตอนเย็นเราไปขายที่ไหนเนี่ย
อ่า ไอ้นั่นไงนั่นไงเป็นบาร์ไง
อ๋อบาร์ของสมรักเหรอ
ผับอ่ะ ผมไม่รู้ว่าบาร์ของใครผมมาไม่ทันสมัยสมรัก
สมรักคำสิงไงที่เป็นนักมวยเก่งๆอ่ะเองไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่ ตอนช่วงเช้าคนโคตรเยอะเลยพี่เดินตามนี่ฟุตบาทเต็มเลย
อืมแล้วช่วงเย็นไปไหนหมดอุ้ยตรงธนาคารก็เยอะนะช่วงเย็นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไปหรือจะไปธนาคาร
ก็ได้หมดถ้าสดชื่น
แต่ถ้าไม่สดชื่นล่ะ
ก็ไม่ไป
มักธนาคารให้หน่อยพี่
เออได้ เฮ้ยเดี๋ยวยางแตกโอ้ยไม่แตก
แตกไหมล่ะ
ไม่แตก
ที่ต้องจ้างผมไปเป็นบริการซะละ ผมขับรถเก่งขนาดนี้
โอ้โห
ถ้าเรา ผมว่าถ้าเราติวให้กันดีๆเราอาจจะได้ R32 มาครอบครองก็ได้นะ
โอ้ยาก มันอยู่ที่ประสบการณ์น้องน้องต้องฝึกหนีตำรวจเยอะๆอะ
อ่าไปไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
กัญชา กัญชาขวดหนึ่งขายยาแบบว่า
เฮ้ยขาย ไม่ไม่ไม่เอานึกว่าจะลง
ไม่ไม่ขายกัญชาแบบไม่ต้องไอ้นั่นไง ไม่ต้องขายอะแบบ ขายยกเลิกยกเลิกให้มันแจ้งอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหเองไปโพใบก็เหมือนกันไปโพใบโอกาสโดนมากกว่าอีก
นั่นแหละเราเอาไปแค่5 ใบพอ เอาไปขวดเดียวแล้วหนีอะ มันคนละแก๊งมันทำได้ไหม
เออใช่ป่าวะ เห็นมันบอกเขาทำงานร่วมกันนี่
ใช่ห้ามงานดำ แถวกลาดใหม่คนก็เยอะนะพี่
ใช่แถวเนี้ยเนี่ยเดินทางนู้นเต็มเลยทางซ้ายอะ ไปธนาคารกันก็ได้ปะ เอ๊ะถามเมื่อกี้ทางขวาถอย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  อืม เดี๋ยวเมื่อกี้ตำรวจ
รถ เข้ามาช่วยตำรวจ
เดี๋ยวกูว่าโดนหวอมันไม่โดนนะ
เข้ามาช่วยไม่มีหวอพี่
เอาเหรอ มีไหมคนแถวเนี้ย นี่เอ้าไม่มีเลยฮะคนไปไหนหมด
ยังไม่ค่ำมั้ง
เฮ้ยมีคนเข้าจุดอยู่ ไปที่อื่นสิแล้วมึงจะดูเขาโพทำเพื่อ
ทางเขา แป๊บหนึ่งพี่ว่าคนไหนเยอะที่ไหนคนเยอะร้านโอ้ ร้านหน้ากาก
ตอนนี้เนี่ยนะ
ผมมาจ็อกกิ้งตอนเย็นไงหรือว่าตอนเช้าอะ
เอาเหรอ
ผมเริ่มจะติดใจแฟดแล้วพี่
ไอ้คันเล็กดีกว่า
300,000นะ
ไม่ไอ้คัน180,000อะ
แรงเหรอพี่ผมว่ามัน น่าจะสู้คันนี้ไม่ได้นะผมลองเอาขับไล่กับพี่กะปีดูละ โอ้ โทษที ร้านหน้ากากไว้ทางไหนนี่ไม่ได้มาร์กเลยสิ
อ่ะมาแค่เนี้ยเอ้ยสวนสนุกกับคนเยอะ แต่ตอน
ที่อาบน้ำใช่ไหม
เออใช่
คนเยอะช่วงไหนผมไปอาบน้ำไม่เห็นคนสักทีเลย
โอ้ยพี่เห็นคนเยอะแยะนะไม่รู้ดีแต่พี่เห็นประจำอ่ะ
มันเป็นช่วงนะพี่ มันช่วงเย็นช่วงอะไร
ละมัง <sighs> อืมเราเลาะไปชิดริมริมมาได้อยู่ ไปหาคนสิ คนไปไหนหมดวะ ขึ้นไปบนสวนสนุก
ช่วยหน่อยพี่ช่วยมากันนะ
มาละ
พี่สนใจ SUV 400,000 เหรอ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงสองคน โอ้โหเองดูเองขับรถสิ
What
No way.
was that?
Douche. Don't even go there.
เฮ้ย ขับรถจังซี่
Well, what the hell ever then.
ไม่ออกสักถุงเลย
เอง เองขับอย่างงี้ไม่ผ่านรู้ไหม
คนกลัวคนกลัวเหรอ
นี่ข้างหน้านี่ เออเองต้องจอดช้าๆเอออย่างเงี้ยลง คุณผู้หญิงครับแดกผงกะหรี่ไหมครับ
My God!
ไม่เอาค่ะฉันเป็นกะหรี่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยไปตู้ ATM ให้พี่ก่อนครับ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงลงลงลง โอ้ยังเยอะ
That shit is burned into my retinas.
This ain't happening.
Shit, man!
ออกทุกคนน่ะพี่
งานเข้าแล้ว
นั่นไง
Ooh, look at that.
ไปข้างในอีกข้างในมีคน ไปตรงไป ไม่เห็นมีเลยวะ ลองเลี้ยวขวาไปดิ เลี้ยวขวาเข้าไป
ธนาคารไหมเวลานี้
น่าจะได้เออธนาคารแถวธนาคารนะคนเยอะ
อ่าขอร้านอากาศก่อนพี่
โอเคได้
มันใกล้กว่าไหม
มันจะมีคนเหรอวิ่งช่วงเนี้ย
อย่าลืม อย่าลืมรัดเข็มขัดนะผู้โดยสาร
โอเคพี่เธอเตรียมตัวใจ ตายมาละ เตรียมตัวเตรียมใจ ไม่มีคน
ธนาคาร
ไปผับดีกว่ามั้งตอนกลางคืนอ่ะผับอะชัวร์สุด
เอาอย่างนี้ไหมพี่ ไม่ต้อง mark เพื่อ เวลาตำรวจเราไม่ mark ที่หนีแล้วไง อยากจำเส้นทางอะไรประมาณนี้
อ๋อโอเค